เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเรากันก่อนเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งแบ็กซ้ายซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทีมของเราต้องการกำลังเสริมเข้ามามากที่สุดเลยก็ว่าได้ หลังจากในรายของทางแอนดรูว์ โรเบอร์สันแบ็กซ้ายทีมชาติสกอตแลนด์ของเรามีปัญหาในเรื่องของฟอร์มการเล่นที่ตกลงไปอย่างน่าใจหายต่ำกว่ามาตรฐานตามปกติของเขาในการแข่งขันฤดูกาลนี้ส่วนตัวตายตัวแทนอย่างทางคอสตัสซิมิคาสแบ็กซ้ายทีมชาติกรีซเองก็มีปัญหาในเรื่องของอาการบาดเจ็บที่ตามรบกวนเขาอยู่เป็นนิจ นั่นจึงทำให้หนึ่งในนักเตะที่ทีมของเราหมายปองอยากจะได้ตัวเข้ามาทดแทนในตำแหน่งดังกล่าวข้างต้นก็คือในรายของทางมิดลอตเคอร์เคสแบ็กซ้ายตัวเก่งจากทางสโมสรบอร์นมัธหลังจากเมื่อคืนนี้เจ้าตัวเองก็เพิ่งจะระเบิดฟอร์มเทพช่วยให้ต้นสังกัดของเขาคว้าชัยชนะเหนืออีกหนึ่งทีมลุ้นแชมป์ในการแข่งขันฤดูกาลนี้อย่างทางเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้ถึงห้าประตูต่อศูนย์ อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวคราวเรื่องการซื้อขายนักเตะก็มีการออกมายืนยันล่วงหน้าไปแล้วว่านอกจากทางลิเวอร์พูลของเราแล้วปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมคู่อริตลอดกาลของเราก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่อยากจะได้ลายเซ็นของนักเตะรายนี้ไปครอบครองด้วยเหมือนกัน อย่างไรก็ตามล่าสุดระหว่างที่ตัวของทางเคอร์เคสเองมีการไลฟ์สดผ่านทางช่อง YouTube เขาก็มีการยอมรับออกมาเลยว่าเจ้าตัวจะยังไม่ย้ายไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้และนั่นก็ได้กลายมาเป็นคำมั่นสัญญาที่เขาได้ให้เอาไว้กับบรรดาแฟนบอลของทางบอร์นมัธทั้งหลาย ผมจะยังไม่ย้ายไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลนะเคอร์เคสกล่าว ทุกคนจงฟังให้ดีผมจะไม่ย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูล จากคำให้สัมภาษณ์ดังกล่าวข้างต้นของทางเคอร์เคสก็อาจจะทำให้ทีมของเราจำเป็นจะต้องเบนไปหาเป้าหมายรายอื่นแทนต่อไปสำหรับการเสริมทัพในตำแหน่งแบ็กซ้ายซึ่งมันก็ยังมีอีกหลายตัวเลือกที่ทีมของเรากำลังจับจ้องอยู่ณเวลานี้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูประเด็นควันหลงของผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันบ้างหลังจากทีมของเราเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางม้าขาวอิปสวิชทาวน์ก่อนที่จะเป็นทีมของเราที่คว้าชัยชนะมาได้อย่างงดงามถึงสี่ประตูต่อหนึ่ง ในเกมการแข่งขันนัดนี้หนึ่งในคนที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นมากที่สุดในสนามก็คงจะหนีไม่พ้นในรายของทางโคดี้กักโปที่ซึ่งเจ้าตัวกดไปถึงสองประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ดลบันดาลชัยชนะให้กับทีมของเราพร้อมคว้ารางวัล Man of the Match หรือผู้เล่นทรงคุณค่าประจำเกมการแข่งขันนัดนี้ไปครองอีกด้วย นั่นทำให้หลังเกมระหว่างการให้สัมภาษณ์กับทาง บี บี ซี Sport สำนักข่าวเบอร์หนึ่งของเกาะอังกฤษ ตัวของทางกักโปเองก็มาแสดงความปลาบปลื้มใจถึงผลงานส่วนตัวของเขา และในขณะเดียวกันก็ได้ใช้โอกาสดังกล่าวนี้ในการชี้ชัดให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างแผนการเล่นของทางอาร์เนอร์สล็อตกุนซือคนใหม่ของเราไปเปรียบเทียบกับยุคของทางเยอร์เกนคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัล ผมเป็นคนหนึ่งที่รักการทำประตูอย่างมากเลยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการลงเล่นที่สนามแอนฟิลด์ของเราแห่งนี้แต่สิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญมากที่สุดเหนือกว่าสิ่งอื่นใดมันก็ต้องเป็นเรื่องของการที่เราสามารถจะเก็บชัยชนะมาครองได้นั่นแหละกักโปกล่าว ทุกคนต่างก็รู้ดีถึงคุณภาพของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะและเมื่อเราเห็นเขาเติมเกมขึ้นมาผมก็พยายามจะเอาตัวเองเข้าไปสู่กรอบเขตโทษเพื่อที่จะคอยมารับบอลจากจังหวะที่เขาครอสบอลเข้ามา เห็นได้ชัดเลยว่าเรามีพัฒนาการขึ้นมาและเราก็เติบโตขึ้นมาพร้อมกันในฐานะทีมนะ หากเราย้อนกลับไปดูในการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้วมาเปรียบเทียบกับณปัจจุบันก็ต้องบอกว่าเราเติบโตขึ้นมาอีกหนึ่งปีเต็มๆเรามีผู้จัดการทีมคนใหม่และสไตล์การเล่นของเขาก็จะมีความแตกต่างกันเมื่อไปเปรียบเทียบกับอดีตผู้จัดการทีมคนก่อนของเรานะ สิ่งหนึ่งที่คุณน่าจะเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือในแง่ของการครองบอลซึ่งตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนั้นจะเน้นในเรื่องนี้มากกว่าหากไปเทียบกับยุคของทางเยอร์เกนคล็อป แม้กระนั้นทีมของเราเองก็กำลังอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมมากและผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งด้วยว่าเราจะสามารถเดินหน้าเก็บผลการแข่งขันแบบนี้ได้ต่อไป ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูความคิดเห็นของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเราที่มีต่อหนึ่งในลูกทีมของเขาอย่างตัววัตรุเอนโดดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นที่เมื่อคืนนี้เขาก็ถูกส่งลงสนามมาเป็นตัวสำรองแล้วมันก็มีจังหวะที่ตัวของเขาเองไปถูกผู้เล่นของทางอิฟสวิชทาวน์อย่างทางฮูริโอเอนซิโกทำฟาวใส่จากทางด้านหลังแต่ตัวของทางสล็อตก็ไม่ได้ออกมาบ่นกับการที่ผู้ตัดสินไม่ได้ชูใบแดงไล่คู่แข่งของเราให้ออกจากสนามจากเหตุการณ์ดังกล่าวข้างต้น แม้กระนั้นมันก็ทำให้ตัวของทางเอนโดต้องได้รับการปฐมพยาบาลจากทีมนักกายภาพของสโมสรเมื่อถูกเข้าสกัดแบบอันตรายเช่นนั้นแต่สุดท้ายเอนซิโก้ที่ทางอิปสวิชทาวน์ไปยืมตัวมาจากทางไบรตันนั้นก็ได้รับไปเพียงแค่ใบเหลืองเท่านั้น นั่นทำให้ตัวของทางสล็อตเองมีการออกมายอมรับเลยว่าเขายังไม่ได้กลับไปดูภาพช้าของสิ่งที่เกิดขึ้นอีกครั้งแต่เจ้าตัวก็ไม่คิดจะนำประเด็นดังกล่าวข้างต้นมาต่อว่าต่อขานทางผู้ตัดสินแต่ในทางตรงกันข้ามเขากลับออกมายกย่องตัวของทางเอนโดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของสภาพจิตใจความเป็นนักสู้ของเขาที่ไม่เคยย่อท้อกับอุปสรรคทั้งหลายและแม้จะถูกเล่นหนักใส่แบบนั้นแต่ตัวของเขาเองก็ยังมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปในช่วงเวลาที่เหลือ ใช่เลยมันมีการฟาวล์เกิดขึ้นนะและผมก็รู้สึกว่าโอ้นั่นมันดูไม่ดีเอาเสียเลยสล็อตกล่าว การตอบสนองจากนักเตะที่อยู่รอบตัวเขามันก็แสดงให้เห็นว่ามันอาจจะต้องมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นและผมก็คิดว่าเราจะต้องรอและมาคอยดูกัน แต่เราก็ได้เห็นในทันทีทันใดระหว่างเกมการแข่งขันเลยว่าตัวของทางเอนโดนั้นเขาเดินส่ายหัวหนึ่งหรือสองครั้งแต่จากนั้นเขาก็เดินหน้าทำหน้าที่ของเขาต่อไปมันแสดงให้เห็นเลยว่าสภาพจิตใจและความคิดของเขามันน่าเหลือเชื่อมากเลยนะและผมเองก็โอเคอย่างมากกับการที่เราได้เห็นอะไรแบบนี้จากลูกทีมของคุณ ในจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้เป็นเพียงแค่ใบเหลืองเท่านั้นซึ่งทำให้ผมตึกทักเอาเองว่าความกลัวของผมในตอนแรกมันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้เพราะมันเป็นเพียงแค่ใบเหลือง แต่โดยปกติแล้วผมไม่คิดว่าผู้ตัดสินจะทำแบบนั้นนะเพราะหากพวกเขาทำพวกเขาอาจจะเจออะไรจากคนที่อยู่เบื้องบนพวกเขาก็ได้ ดังนั้นสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องทำก็คือสิ่งที่คุณจะต้องทำมันเลยทำให้ผมตึกทักเอาเองว่ามันเป็นใบเหลืองซึ่งผมเองก็ยังไม่ได้ย้อนกลับไปดูจังหวะนี้อีกครั้งนะแต่ก็อย่างที่บอกว่าผมคิดเอาเองว่ามันน่าจะเป็นเช่นนั้น เมื่อฟังคำชื่นชมของทางอาร์เนอร์สล็อตที่มีต่อลูกทีมของเขากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เรายังคงเกาะติดทัศนะของเขาอีกเช่นเดียวกันแต่เป็นประเด็นต่อตัวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเรากันบ้าง เมื่อเขาก็กดไปหนึ่งประตูในการแข่งขันเมื่อคืนนี้และนั่นก็ทำให้ตัวของทางซาลาห์นั้นได้สร้างสถิติใหม่ให้เกิดขึ้นกับการแซงหน้าเธียรี่อองรีอดีตดาวเตะระดับตำนานของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลขึ้นไปรั้งอยู่ในอันดับที่เจ็ดของชาร์ตดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของการแข่งขันพรีเมียร์ลีกที่จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ลูกขณะเดียวกันมันก็ยังเป็นการทำประตูลูกที่สิบเก้าของเขาเข้าให้แล้วในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ซึ่งก็ทำให้เขารั้งตำแหน่งเป็นผู้นำดาวซัลโวสูงสุดในการแข่งขันซีซั่นนี้เหนือกว่าทางเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์อยู่หนึ่งประตูด้วยกัน อย่างไรก็ตามนอกจากการทำเกมรุกที่ยอดเยี่ยมดังกล่าวข้างต้นของตัวซาร่าแล้วเราก็ได้เห็นถึงความทุ่มเทของเขาในการวิ่งลงมาช่วยไล่บอลช่วยเหลือเกมรับของทีมเราในหลายโอกาสและนี่ก็คือจุดหนึ่งที่ตัวของทางสล็อตมีการออกมากล่าวชื่นชมผลงานของทางซาร่าเป็นการพิเศษ โดยส่วนใหญ่แล้วเรามักจะพูดถึงตัวของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสัญญาของเขาหรือไม่บางทีก็เป็นประตูที่เขาทำได้ใช่ไหมล่ะสล็อตกล่าว แต่ในตอนนี้เราก็ได้เห็นกันเลยว่าอีกหนึ่งประเด็นที่พวกคุณก็น่าจะหยิบยกขึ้นมาพูดถึงเขาด้วยเช่นเดียวกันก็คือความขยันขันแข็งของเขาไม่ว่าจะเป็นการที่เขาเติมขึ้นไปทำเกมรุกหรือแม้กระทั่งการที่เขาถอยลงมาช่วยเกมรับของเราก็ตามที ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่ทีมของเราเสียบอลคุณจะเห็นเลยว่าซาร่าจะเป็นคนแรกๆที่ขยับตัวเขาพยายามจะไล่บอลเอาบอลกลับคืนมาให้ได้โดยเร็วที่สุดและบรรดาเพื่อนร่วมทีมที่เหลือของเขาก็จะคอยขึ้นไปสนับสนุนเขาด้วย เมื่อเป็นเช่นนี้มันคงจะไม่ผิดนักหากเราจะบอกได้เลยว่าตัวของทางซาร่าถือเป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดสำหรับบรรดาเพื่อนร่วมทีมที่เหลือของเขาและมันก็เป็นแรงกระตุ้นที่ช่วยให้ทีมของเราช่วยเหลือกันเป็นทีมและนี่ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมอยากจะเห็นมากที่สุดจากลูกทีมชุดนี้ เมื่อฟังความคิดเห็นของทางอาร์เนอร์สล็อตถึงหนึ่งในนักเตะที่มีความสำคัญมากที่สุดในแนวรุกของทีมเรากันไปแล้ว อีกหนึ่งคนที่เราจะไม่พูดถึงเขาไม่ได้เลยก็คือทางเวอร์กิลฟานไดค์เซนเตอร์ฮาฟกัปตันทีมของเรานั่นเอง เมื่อเขาเป็นแนวรับคนเดียวจากแผงแบ็กโฟร์ของทีมเราที่ยึดตำแหน่งตัวจริงมาอย่างต่อเนื่องจากการแข่งขันนัดก่อนที่เราเผชิญหน้ากับทางตราหมาลิวในการแข่งขันศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและเจ้าตัวก็ยังคงเป็นแกนหลักให้กับทีมของเราอีกเช่นเดิมในการแข่งขันเมื่อคืนนี้กับทางอิปสวิชทาวน์ นอกจากนี้การได้ลงสนามในเกมนัดดังกล่าวข้างต้นก็ยังทำให้ตัวของทางฟานไดค์สร้างอีกหนึ่งสถิติที่น่าทึ่งให้เกิดขึ้นหลังจากมันเป็นการลงสนามครบรอบนัดที่สามร้อยแบบพอดิบพอดีให้กับทางฟานไดค์นับตั้งแต่ที่เขาย้ายจากทางนักบุญเซาท์แฮมป์ตันมาอยู่กับทีมของเราย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อเดือนมกราคมในปี สองพันสิบแปด ด้วยสนนราคา เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งเป็นสถิตินักเตะกองหลังค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ณช่วงเวลานั้นก่อนที่จะถูกทำลายสถิติไปในเวลาต่อมา อย่างไรก็ตามหลังจากเราได้เห็นทางฟานไดค์ทำสถิติดังกล่าวข้างต้นตัวของทางสล็อตก็มีการออกมากล่าวยกย่องลูกทีมรายนี้เป็นการพิเศษในการให้สัมภาษณ์ของเขาหลังเกมการแข่งขันนัดดังกล่าว หากคุณจะให้ผมเขียนว่าเวอร์กิลฟานไดค์ได้ทำอะไรให้กับทีมชุดนี้บ้างผมก็คงต้องบอกว่ามันยาวเป็นหางว่าวเลยนะและบางทีมันอาจจะลากยาวไปถึงงานแถลงข่าวก่อนเกมการแข่งขันนัดต่อไปของทีมเราที่จะเผชิญหน้ากับทาง พี เอส วี ไอโฮเฟนในคืนวันอังคารหน้าเลยด้วยซ้ำไป สล็อตกล่าวนั่นหมายความว่าอะไรมันบ่งบอกได้เลยว่าเขาได้ทำสิ่งดีๆมากมายให้เกิดขึ้นกับทีมนี้นะไล่มาตั้งแต่การที่เขาเป็นนักเตะที่สามารถจะนำบอลจากแนวรับขึ้นหน้าไปด้วยตัวของเขาเองได้การเล่นเกมรับของเขาก็หาตัวจับได้ยากนั่นยังไม่รวมถึงความนิ่งความเก๋าประสบการณ์และการอ่านเกมที่เฉียบขาดของเขาด้วย แน่นอนที่สุดว่าทางฟานไดค์ยังมีความเป็นผู้นำภายในตัวของเขาเองเขาสามารถที่จะสั่งการบรรดาเพื่อนร่วมทีมของเขายามที่เจ้าตัวอยู่ในสนามมันเป็นการทำหน้าที่แทนผู้จัดการทีมได้เลยนะ และในฐานะผู้จัดการทีมผมเองก็ไม่เคยเจอนักเตะแบบนี้มามากมายนะซึ่งผมก็คงต้องบอกเลยว่าการจะหานักเตะที่มีความเป็นผู้นำสูงขนาดนี้ในตัวของเขาเองมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่สำหรับตัวของทางฟานไดค์นั้นเขาคือผู้นำอย่างแท้จริงมันไม่ใช่แค่เพียงการที่เขาอยู่ในสนามนะแต่เขายังเป็นผู้นำแม้กระทั่งตอนที่อยู่ในสนามซ้อมให้กับทีมของเราด้วย ผมจะขอเล่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้ฟังสักนิดหน่อยเวลาที่เราเริ่มต้นการฝึกซ้อมฟานไดค์นี่แหละคือคนที่มีเสียงดังมากที่สุดและเขาก็ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำเป็นแบบอย่างให้กับบรรดาเพื่อนร่วมทีมที่เหลือของเขาคอยเอาเยี่ยงอย่างอยู่เสมอ เขากำลังมีฤดูกาลที่สุดยอดมากเลยนะและผมก็คิดว่าอันที่จริงเขาไม่ได้เพิ่งจะมาโดดเด่นในการแข่งขันฤดูกาลนี้หากแต่เขาสามารถที่จะทำผลงานสุดยอดแบบนี้มาได้น่าจะเป็นเจ็ดหรือแปดฤดูกาลแล้วกับทางลิเวอร์พูลใช่ไหมซึ่งผมอาจจะจำตัวเลขไม่ได้แบบเป๊ะๆแต่นั่นมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าเขาเป็นนักเตะที่มีความคงเส้นคงวาอย่างยิ่งยวด เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้กลับมาดูเรื่องราวที่สำคัญมากที่สุดสำหรับทีมของเราณเวลานี้เลยก็ว่าได้กับความพยายามในการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับสตาร์ดังทั้งสามคนของทีมเราไม่ว่าจะเป็นในรายของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์เวอร์กิลฟานไดค์ปากหลังกัปตันทีมของเราและรวมไปถึงทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมอีกด้วย เมื่อพวกเขาทั้งหมดต่างก็เหลือสัญญากับทีมของเราอีกแค่เพียงไม่ถึงหกเดือนแล้วซึ่งผูกมัดพวกเขาในถิ่นแอนฟิลด์ถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้เท่านั้น นั่นทำให้ก่อนหน้านี้เราได้เห็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายถาโถมเข้าไปใส่บรรดาผู้บริหารของทีมเราว่าทำไมถึงปล่อยให้สถานการณ์มันลากยาวมาถึงขนาดนี้จนมีความสุ่มเสี่ยงที่เราอาจจะต้องเสียนักเตะแกนหลักสำคัญไปพร้อมกันถึงสามคนกันเลยทีเดียว และบ้างก็มองว่าเรื่องสัญญาของนักเตะทั้งสามคนนี้มันอาจจะส่งผลกระทบต่อเส้นทางการลุ้นแชมป์ของทีมเราในบั้นปลายได้เพราะมันจะสร้างความวอกแวกและไขว้เขวให้กับพวกเขาจากอนาคตที่ยังไม่มีความแน่นอน แต่แม้กระนั้นทางแดนนี่เมอร์ฟี่อดีตห้องเครื่องของทีมเราก็มีการออกมากล่าวยกย่องการบริหารจัดการของทางอาร์เนอร์สล็อตกุนซือคนใหม่ของเราที่เขามองว่าสามารถจัดการเรื่องนี้ได้อย่างอยู่หมัดและเหตุผลส่วนหนึ่งมันก็เป็นเพราะตัวของบรรดานักเตะเหล่านี้ต่างก็มีความเป็นมืออาชีพสูงมาก ก่อนอื่นผมคงต้องบอกเลยว่าอาร์เนอร์สล็อตได้ใจบรรดานักเตะภายในทีมนะและมันก็สะท้อนออกมาให้เห็นผ่านผลงานที่ยอดเยี่ยมในการแข่งขันฤดูกาลนี้ด้วยเมอร์ฟี่กล่าว แล้วหากเรามาเจาะลึกลงไปเกี่ยวกับเรื่องสัญญาของนักเตะทั้งสามคนเราก็รู้ดีว่าสองจากสามคนของพวกเขากำลังอยู่ในช่วงท้ายของเส้นทางอาชีพแล้วและก็เป็นนักเตะระดับซีเนียร์มากๆซึ่งเปี่ยมไปด้วยประสบการณ์ ดังนั้นผมคิดว่ามันค่อนข้างจะแฟร์ดีนะหากเราจะบอกว่าเมื่อคุณอยู่ในช่วงนี้ของเส้นทางอาชีพแล้วคุณจะสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้นแม้กระทั่งบรรดากระแสข่าวลือทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ นั่นถือเป็นข้อได้เปรียบสำหรับพวกเขาในสถานการณ์นี้เมื่อมันมาเกิดขึ้นกับนักเตะที่มีประสบการณ์เช่นนั้น แม้แต่ตัวของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเองถึงแม้ว่าเขาจะมีอายุน้อยกว่าแต่เขาก็อยู่ภายใต้ของสปอตไลท์มาโดยตลอดในช่วงเวลาหลายปีมากๆบางทีมันอาจจะมีเกมที่เจอกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เกิดกระแสข่าวลือมากมายในช่วงนั้นน่าจะส่งผลกระทบต่อเขาไปบ้างแต่หากคุณไปดูในเกมอื่นๆผมก็คิดว่าเขาเองก็มีฤดูกาลที่ดีเหมือนกันนะ ดังนั้นเราจะเห็นได้เลยว่าอาร์เนอร์สล็อตมีนักเตะสามคนที่กำลังจะหมดสัญญาซึ่งปกติแล้วมันไม่ใช่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยทั่วไปกับสโมสรที่กำลังทำผลงานได้ดีแบบนี้ แต่ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นก็คือทั้งสามคนต่างก็เป็นนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยประสบการณ์และพวกเขาก็รักสโมสรและรักการเล่นฟุตบอลด้วย ผมคิดว่านั่นแหละคือสิ่งที่เกื้อหนุนให้พวกเขาสามารถบริหารจัดการเรื่องนี้ได้ดีกว่าสิ่งที่คนภายนอกกำลังมองหรือคิดกันไปเอง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีการพูดคุยกันมาต่อเนื่องหรือไม่หรือจะมีความเป็นกังวลใจกันในระดับไหนแต่มันค่อนข้างจะชัดเจนว่านี่คือนักเตะที่เป็นที่รักยิ่งของแฟนบอลแล้วบางครั้งคุณก็อาจจะเห็นได้ว่าต่อให้คุณเป็นนักเตะที่เป็นที่รักมากขนาดไหนก็ตามแต่เมื่อคุณกำลังใกล้ที่จะหมดสัญญาแฟนบอลก็สามารถจะหันหลังให้คุณได้อย่างรวดเร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากพวกเขาเหล่านั้นทำผลงานได้ไม่ดี แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับนักเตะทั้งสามคนนี้ของเราณช่วงเวลานี้มันกำลังเดินไปในแนวทางที่เหมาะสมมันเป็นไปอย่างถูกต้องและพวกเขาต่างก็ได้รับความเคารพจากแฟนบอลด้วยนี่แหละที่ทำให้ทางลิเวอร์พูลมีความแตกต่างจากสโมสรอื่นมันก็คือบรรดาเดอะค็อปทั้งหลาย แฟนบอลของเราพร้อมที่จะให้การสนับสนุนนักเตะของพวกเขาและตัวของนักเตะเองก็มีการแสดงออกให้เห็นด้วยว่าพวกเขายังคงมีความสุขอย่างที่ลงเล่นให้กับทีมของเราเราจะเห็นได้เลยว่าภาษากายที่พวกเขาแสดงออกมานั้นมันยังคงดีเยี่ยมอยู่ดังนั้นผมไม่คิดว่าทั้งหมดมันจะขึ้นอยู่กับตัวของทางสล็อตเพียงแค่คนเดียวแต่อีกส่วนหนึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับตัวของนักเตะเองด้วย แต่แม้จะพูดอย่างนั้นผมก็คิดว่าตัวของทางสล็อตเองก็มีส่วนในการบริหารจัดการสถานการณ์เหล่านี้ได้อย่างลงตัวเลยนะแล้วอีกส่วนหนึ่งเราก็ต้องให้เครดิตกับบรรดานักเตะที่สามารถรับมือกับสถานการณ์ในช่วงที่มันมีกระแสข่าวออกมามากมายได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อทั้งสองส่วนมาประกบควบรวมกันมันจึงทำให้ทีมของเรายังสามารถจะคงสภาพและรักษาฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมแบบนี้เอาไว้ได้ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูมุมมองของทางพอลเมอร์สันอดีตดาวเตะระดับตำนานของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลที่ในตอนนี้เขาก็ได้ผันตัวมารับงานเป็นกูรูฟุตบอลให้กับทาง Sky Sports สื่อชั้นนำของประเทศอังกฤษกันบ้าง อันที่จริงแล้วตัวของทางเมอร์สันก็ขึ้นชื่อว่าเขามักจะวิพากษ์วิจารณ์หรือแสดงความคิดเห็นในเชิงลบต่อทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราในหลายโอกาสที่ผ่านมาแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นในการแข่งขันเมื่อคืนนี้ เมื่อเขาไปทำหน้าที่เป็น commentator ให้กับทาง Sky Sports และเจ้าตัวก็ได้ชี้หนึ่งประเด็นที่น่าสงสัยกับการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินโดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมงานของ VAR ที่อยู่ในห้องควบคุม จากจังหวะที่ทางโคดี้กักโปปีกทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของเราโขกทำประตูที่สองให้กับตัวของเขาเองและเป็นประตูปิดกล่องช่วยให้ทีมของเราคว้าชัยชนะมาครองได้ ในจังหวะนั้นเราจะเห็นกันได้เลยว่า VAR มีการเช็คค่อนข้างจะนานทีเดียวและนั่นก็คือสิ่งที่ทางเมอร์สันไม่ค่อยจะประทับใจกับสิ่งที่เขาได้เห็นซึ่งเขามองว่ามันดูเหมือนจะมีลับลมคมในอะไรบางอย่างซ่อนอยู่หรือไม่อย่างไรกัน ผมจะบอกอะไรคุณให้นะตอนที่ทางลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำสี่ประตูต่อศูนย์ มันดูเหมือนว่าทาง VAR มีความพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะไม่ให้ประตูนี้กับทางเจ้าบ้าน ผมคงต้องบอกว่าเขาอยู่ในลายยี่สิบกว่าหลาได้มั้งแล้วทำไม VAR ถึงใช้เวลานานขนาดนั้นในการตัดสินลูกนี้กว่าที่จะให้ประตูกับพวกเขาล่ะพวกคุณเองก็น่าจะเห็นเหมือนผมใช่ไหม ทั้งนี้ไม่เพียงแต่ทางเมอร์ซันที่มีการออกมาแสดงความคิดเห็นเช่นนั้น แม้แต่ทางไมค์ดีนอดีตผู้ตัดสินคนดังของพรีเมียร์ลีกที่เขาร่วมดำเนินรายการร่วมกับเขาอยู่ ก็ออกมายอมรับว่าเรื่องนี้มันมีอะไรแปลกๆกับการทำหน้าที่ของทาง VAR จริง แม้ว่าเขาจะไม่ได้ออก action over เหมือนกับทางเมอร์ซันก็ตามที ใช่เลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็เห็นแบบนั้นนะ ดีนกล่าว แต่บางทีเขาอาจจะอยู่ในลายเพียงแค่ครึ่งหลาไม่ได้เป็น ยี่สิบ หลาแบบที่ทางเมอร์ซันพูดเมื่อสักครู่ แต่ผมก็คิดว่ามันไม่ควรจะต้องใช้เวลายาวนานมากขนาดนั้นก่อนที่จะให้เป็นประตูกับทางลิเวอร์พูล แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ